สวัสดีค่ะ ครูติ๋วสาวบ้านนาจ้า ตอนนี้นะคะ ก็ตื่นนึ่งข้าวแล้ว ใกล้จะสุกแล้ว
สวัสดีครับ
เอ้ยยังนะ กวานเฮือน อ่าสมาดูค่ะ ขยะไปทิ้งด้วยนะจ๊ะ
ใช่ครับเหมือนขึ้นหนาวมันฝนตกเลย
ตกที่อื่นมั้ง ตื่นเช้าๆไง หอมมากข้าว กำลังขึ้นไอน้ำ ใกล้สิสุกแล้วล่ะ กลับอีกหน่อยนึงก็สุกแล้วเนี่ย เบียร์ก็ขยันมากเลย เดี๋ยวจะไปซื้อของสบายดี มันเทไก่เทน้ำใช่ไหม ใกล้แล้วใกล้แล้ว นึ่งลายไหม ต้องกลับเข้าไปมันเหมือน แต่ว่าสิสุกแล้วล่ะ สิบ่ทันเลย
โอ้หลายเอาทิปติ้วขับไปเลยเนาะ
ใส่ติ๊บใหญ่นี่ล่ะ
อืม
สิใส่ใส่มันบ่มีแนวใส่
แล้วเขาก็กดใจกันสัก
พามาเฝ้าหม้อนึ่งข้าว
นั่นเหรอ
เอาไปแล้วเหรอ มันจะเป็นยัง มัดดีแล้วก็เป็นยัง มัดถังแก๊สเพื่อไว้นั่นน่ะล่มกระลงคงคง เตรียมของเปิดประตูไว้
ใช่
เราลงแล้วแหละเราจะไปซื้อไก่อยู่ เบียร์ก็เอาของลงจากรถนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเราหยุดกันนะคะ แม่บอกขายดีมาก โอ้ยขี้ทอล้านทันที <laughs> ไม่ค่อยจะเลย นายกเก่งนะคะพี่เบียร์ ยกอย่างเดียวเลยทุกคน อ่าสวัสดียามเช้าๆ อากาศสบายๆ อ่ะ เดี๋ยวคุณติ๋วจะไปกลับข้าวก่อน เดี๋ยวมันจะไม่ทัน ตั้งนาฬิกาปลุกอย่างดี ลืมลูกบอกคือว่าเราใด <laughs> อ๋อกำลังฝันพูดถึงฝัน ฝันแล้วมาฝัน หอมนะข้าวอันนี้นะ นึ่งแบบกลิ่นหอมมาก เยอะมากนะคะเดี๋ยวเราจะใส่กระติกใหญ่ๆไปเลย ไปใส่บาตรกัน ยามเช้าเช้า นี่เลยเดี๋ยว พาไปดูใกล้ๆว้าวว้าวจะสุกแล้ว <laughs> หอมมากเสร็จหรือยังคะ
แล้ว
เขาหู้แล้วเป็นยังเขาจัง นอนต่อแล้วนั่นน่ะ เขาฝัน
มา
อืม
ต้นมาอย่าง
ฝันว่าไม่รู้เขาไปไหนนี่แหละแล้วเขาก็เหลียวออกมาทางทางหน้าต่างอะนะ แล้วเขาก็เห็นอัน เขาก็เลยมันมันเป็นน้ำอะนะ
อืม
มันแบบมีแบบมีแนวลอยมา แล้วพุ่งขึ้นมาเลย
เป็นพญานาควะนะ
เออ
โอ้
มันพุ่งขึ้นมาเหมือนสีเดียวกันกับพญานาคที่ภูมโนรมไหม
โอ้ยอดเลย
เหมือน เหมือนตอนฝันก็บอกว่าอยากเห็นอะนะ ก็เลยขึ้นมาให้ดู มโนหรือเปล่าไม่รู้นะคะทุกคน <laughs> อันนี้ก็คือความฝัน มันเป็นจิตปรุงแต่งเนาะ
ไม่รู้ว่าฟันยังไงเดี๋ยวรับแบบหักเลย
สงสัยวันนี้จะไปใส่บาตรก็เลยฝัน
นอนน้อยอย่างไรเลย
โอเคนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่ให้การรับชมนะคะเดี๋ยวครูติ๋วก็จะเอาข้าวใส่กระติบแล้วก็จะไปใส่บาตรแล้วค่ะเดี๋ยวจะไม่ทันนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ